เดินไปทำเลยก็มีรับไหม
เป็นว่ายาว
ไปทำเลยมีว่างยางไหมเด้อ
เนี่ย
ไอ้นี่เล่นมันเด็กกัน
ไอ้แมว ชวนด้วย พี่อ่อนนี่
ไปเร็วไปทำก็แล้วว่ามีลาบที่น้องกินนะ ขณะนี้ น้องเพน ช่องโดนใจออกปั่นพาน้องเพนมาเอ่อน้ำตก น้ำตก บ้านนาท่าแพ อ่า นางจะมาเล่นน้ำตกกัน
แล้วอะไรเดี๋ยวเพิ่น
ห้ามนะน้อง
อุ้ยมันกากเสร็จเลยพี่น้องเลยอ่ะ เนี่ย น้ำมัน แกถึงน้ำมัน วิ่ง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  เราไปมาตั้งว่าแมว
ไปร้านนู้นที่กันนะมีรับไหม วันนี้ช่อง เอ่อ ของเรานำเสนอน้ำตก บ้านนาหรือน้ำตกท่าแพนะคะ
ไปมา
อืม
ไปมาได้ไหม ไปมาซื้อเลยได้อยากกิน
ช่องโดนใจออกปั่น
ไปเร็ว
พา เพื่อนๆมาเที่ยววันนี้น้องเพนหยุด โรงเรียน มาเล่นน้ำก่อน นางจะไปเล่นน้ำก่อนก่อนจะมากิน เอาพี่น้อยไปแล้ว นู่นขึ้นไปนู่นนะ อันนี้น้ำตก ท่าแพถึงแล้ว ถึงน้ำตกท่าแพแล้ว ฝากติดตามกด ช่องโดนใจกด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้น้องเพชรมาถึงแล้ว เรามาดูปลากันแล้วเดี๋ยวเราจะให้อาหารปลา ที่นี่มีปลาสวยงามมากๆเลย ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง โดนใจออกปั่นด้วยนะคะ โอ้ เรามาถึงกันแล้ว โอ้ยเด็กๆมาเล่นเยอะๆเลย
ไม่ไหวได้เดียว ไม่มีแล้วอ่ะ
นี่บรรยากาศของน้ำตก ท่าแพนะคะ มันมีปลา มีปลาด้วย อืมปลาเยอะแยะเลย โอ้บรรยากาศ ปลา อืม เราซื้ออาหารปลากันมาแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรา เราจะให้อาหารปลาตรงนี้กัน ตรงนี้นะ ปลาเยอะเลย เดี๋ยวให้น้องเพนให้อาหารปลาเราซื้ออาหารปลามาแล้วสองถุงกับพี่โนอา โอ้ อันนี้ ช่องโดนใจออกปั่น พาเพื่อนๆมาเที่ยว แล้วพาน้องเพนกับพี่โนอามาเที่ยวน้ำตกท่าแพนะคะ โอ้คนเยอะเลย อากาศร้อน น่าเล่นมาก ไปเล่นน้ำกันค่ะ